จะพาลูกสาวไปหาปลาครับ วันนี้จะพาไปยกสะดุ้งครับ ยกยอเอาโชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อย ยี่ ยี่ไป
ไปกันได้เลยครับ ช่องแลออนไลน์วันนี้จะพาทุกท่านไปชมเขื่อนลำปาว ที่อยู่ห่างจากบ้านผมประมาณ 3 กิโล นี่คือเส้นทางที่เราจะไป โดยการพัฒนาของอบจ.จังหวัดกาฬสินธุ์วันนี้อาจจะลมแรง ผมไปกับลูกสาวคนเล็กน้องเมษาไปเป็นเพื่อน เขาอยากจะไปชมเขื่อนลำปาวไปหาปลากับคุณพ่อ สองฝากฝั่งถนนเต็มไปด้วยสวนยางพาราของชาวบ้านทำให้เกิดอากาศสดชื่นไปตลอดทาง ผมรู้สึกชื่นตาและชื่นใจเป็นอย่างมาก ส่วนคนที่รู้สึกตื่นเต้นมากกว่าผม ก็คือไอ้เจ้าตัวเล็กของผม น้องเมษานี่แหละ เขารู้สึกตื่นเต้นตลอดทางในสิ่งที่เขาเห็น การเรียนรู้นอกห้องเรียนเป็นสิ่งที่มีค่าสำคัญกับเด็กยุคนี้เสมอ เขาได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง และในภายภาคหน้า เขาจะได้นำความรู้ในวันนี้ไปใช้ในการดำรงชีวิตของเขา หลายคนอาจจะแอบอิจฉาผม ที่ได้ขับรถดูวิวข้างทาง ดูเย็นสบายตาดี และแล้วเราก็เดินทางมาถึงเขื่อนลำปาว พิกัดอำเภอหนองสี จังหวัดกาฬสินธุ์โอ้โห หลายท่านอาจจะเต้นไปพร้อมกับผม แต่ที่สุดน้องเมษากลับตื่นเต้นกว่า นี่คือเขื่อนลำปาวที่ทอดยาวกินหลายพื้นที่ของจังหวัดกาฬสินธุ์รวมทั้งจังหวัดข้างเคียง เป็นเขื่อนดินที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยกุ้งหอยปูปลา อันเป็นสายเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงคนเป็นจำนวนมาก สร้างอาชีพ สร้างความเจริญให้กับจังหวัดและท้องถิ่น
เย้ถึงเขื่อนแล้ว ไปแล้ววิ่งลงทะเลบ้านเฮา โอ้โหยิ่งใหญ่
นี่คืออุปกรณ์สำหรับหาปลาของกับผมในวันนี้ นี่คือสะดุ้งหรือยกยอที่ภาคกลางรู้จักกัน สะดุ้งของผมเป็นสะดุ้ง เดินยกซึ่งเป็นขนาดเล็ก แต่ว่าประสิทธิภาพ ถือว่าไม่ธรรมดา หลายท่านอาจจะไม่เคยเห็น วันนี้อาจจะมีขั้นตอน พิธีการเขาเรียกว่าการสะดุ้งไม่ได้ครบถ้วนเท่าไหร่ แต่ว่ากับผมเองก็ต้องรีบทำเพื่อแข่งกับเวลา เพราะยิ่งอากาศร้อน เราก็อาจจะเป็นอุปสรรคในการหาปลา เพราะวันนี้ก็รู้สึกลมแรงเป็นอย่างมาก ผมก็เริ่มวางระบบของสะดุ้ง โดยการสอดขาสะดุ้งเข้าไปให้ครบ4ด้าน โดยผมเองก็จะทำคนเดียวทั้งระบบ เพราะมันไม่ใช่เรื่องที่ยุ่งยากสักเท่าไหร่ ขาสะดุ้งเองก็จะมีความยาว 10 ศอก รวมถึงตัวสะดุ้งเองครับผมก็ต้องใช้เวลาถือว่ามากอยู่พอสมควร เพราะว่าต้องทำให้เขาอยู่ในระดับเดียวกัน ก็ใช้เวลา ในการ วางสะดุ้งไม่ นานเท่าไหร่ ก็วางสะดุ้งเสร็จ ผมก็พร้อมจะหาปลาให้ทุกท่านได้เห็นแล้วสะดุ้งก็โอ้ใหญ่โตมโหฬารมาก พร้อมแล้วเราก็จะไปหาปลากันนี่แหละครับก็อาจจะพลุงพลังแต่ว่ารับรองปีนี้ได้กินปลาตัวใหญ่แน่นอน
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องแลออนไลน์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ